แมคโครจ่ายตังค์ก่อนเร็ว แมคโครมาทำงี้ได้ด้วยเหรอโต้ โอ้ชอบเปล่า อะไรเนี่ย แมคโครจ่ายตังค์ก่อนเร็ว
อันไหนคะ ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ถุงไหม
ใส่ถุงหรือพวกเราคะ อันนี้จ่ายสดหรือคนละครึ่งเลยคะอ๋อค่ะ
สดครับ โอ้โห เอาออโต้ครับ
ใส่ถุงเหรอคะใส่ถุงใช่ไหมคะ
ใส่ถุงครับ ไม่ต้องอะไรมั้งครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปแล้ว อ่ะ จ่ายตังค์พี่เอาก่อน ถามพี่ด้วยเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
กี่บาทอ๋อ328
10 บาท
บาทครับ
โอ้โห
อึ๊บเดี๋ยวพี่เอาลงให้เดี๋ยวมันจะโดนหัว
โอ้ย
อุ๊บ อันนี้ด้วยนะคะ
เอาวางก่อนวางก่อนครับ เดี๋ยวไปเล่นบ้านไหมลูก อ่ะออโต้ครับ อันนี้ของพี่แอลกับปาวาน อันนี้ของแอลอันนี้ของปาวาน โอเคไหม ไปดิกลับบ้านเร็ว ไปเร็วกลับบ้าน เอาหมีดูด้วย เอาไปเร็วๆ แมคโครทำงี้ได้ด้วยเหรอโต้ โอ้ชอบเปล่า ชอบครับสิ
ครับ
โอ้โหแมคโครตักอะไรครับ
นี่ก็แต่
ตักดิน
ตักดิน
แมคโครตักดินครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแรงกุ้งกิ้ง กดจากน้องตัวเด็กนะคะบ๊ายบาย